สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม nikke นะฮะวันนี้นะครับมีระบบใหม่เข้ามานะครับก็คือระบบ Co-op นั่นเองก็คือการเล่นลงด่านกับเพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนดูกันนะครับว่ามันเล่นยังไงและมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆยังไงบ้างนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเร็วๆนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างไปได้เลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนิเกะก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมนิเกะก็เติมกับ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเราก็กดไปที่ด้านซ้ายมือข้างบนได้เลยเห็นไหมนะครับเลื่อนเอานะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับกดไปที่รูปสีแดงนี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาวันนี้นะครับหลังจากการอัปเดตไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนขวามือกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Untizen เอ็ม เค นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือบอสอะไรนะครับนี่เลยนะครับตัวบอสนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือบอสรถไฟนั่นแหละนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับเอ่อรายละเอียดของบอสนะครับเขาจะเป็นในส่วนของธาตุผมเรียกว่าธาตุลมแล้วกันนะครับธาตุสีเขียวคือธาตุลมแล้วกันนะก็จะมีในส่วนของป้อมปืนนะครับยิงปืนกลเบาอย่างต่อเนื่องอันนี้คือ skill ของบอสนะครับเราต้องมาดูก่อนว่า skill ของบอสมีอะไรบ้างในการเตรียมตัวนะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับยิงปืนกลอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ skill ที่สามก็ missile ที่เราเห็นกันในโหมดสกัดกั้นทั่วไปนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็นปืนใหญ่จักรกลนะครับซีเรียลนะครับก็ยิงเลเซอร์นั่นเอง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว รายละเอียดของบอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วน buff นะครับเราจะมี buff ให้ด้วยนะครับทางขวามือนะครับถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันจะขึ้นว่า buff นะครับแล้วเขียนว่าเพิ่ม เอ ที เค ให้กับนิเกะของ เอลิเซียทั้งหมดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับบัญชีผู้ผลิตนะครับการเสริมแกร่งนะครับ buff เพิ่ม เอ ที เค ให้กับนิเกะนะครับมิซิลิสทั้งหมดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ buff นะแล้วตรงนี้เขาจะเขียนไว้ด้วยนะครับว่า day one นะครับและกิจกรรมอันนี้นะครับเขาจะอยู่ในส่วนของระยะเวลานะครับเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับวันนี้ก็คือวันแรกใช่ไหมครับแล้วก็เหลืออีกสองวันก็คือจะหมดกิจกรรมนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของรางวัลกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับรางวัล damage ที่ทำได้นะครับ damage ที่ทำได้ก็คือศูนย์ถึงหกแสนนะครับเราจะได้รับทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยนะครับแต่นะครับถ้าเราไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ยันสามล้านหกแล้วก็หนึ่งเศษหนึ่งนะครับเราจะได้ทั้งหมด ห หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วถามว่าเศษนี้เอาไปทำอะไรได้อ่ะเดี๋ยวมาดูซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือจะเขียนว่าร้านรีไซเคิลนะครับ ข้างล่างซ้ายนะ เราสามารถแลกของพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็ใครอยากแลกอะไรนะครับ ก็แลกได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นของบัตรการ์ด วี ไอ พี นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเครดิตนะครับ หรือจะเป็นการอัพตัวละครก็ได้นะครับ อันนี้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราได้ มา สิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่แบบมีดาวเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แลกได้นะครับ อันนี้ก็มีทั้งเพชรด้วยนะครับ แลกได้เหมือนกันก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะแลกของก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมนี้ต้องทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของบอสนะครับ ผมแนะนำให้อย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เอาตัวละครที่เป็นธาตุไฟนะครับ เข้ามาในการเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับธาตุไฟ ที่น่าเอามาลงมีอะไรบ้างอ่ะนะครับสำหรับตัวละครธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับมิเรนดาเห็นไหมครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเขาเป็นธาตุไฟนะครับ อยู่ในส่วนของ burst ที่หนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟเนาะแล้วก็ใช้เป็น เอส เอ็ม จี นะครับลาพีใช้ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ใช้ได้ติด tier ที่สูงอยู่นะครับ ใช้ได้เหมือนกันสำหรับลาพีนะครับเขาเป็นธาตุไฟนะ แล้วก็ถ้าอยู่ในส่วนของระยะใกล้ถ้าไม่มี burst สามดีๆนะครับ หรือว่ามี burst สามที่ดีพอแล้วก็เอา burst สามอีกตัวหนึ่งมาเป็นยูฮาก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นส่วนของธาตุไฟเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวอื่นที่ไม่ใช่ธาตุไฟก็ได้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ burst หนึ่งก็น่าจะเป็นลิตเตอร์นะครับ burst หนึ่งใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัวละครที่ผมไม่มีก็คือน่าจะเป็นวอลลุ่มนะครับวอลลุ่มก็สามารถใช้เป็น burst หนึ่งได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครนะนะ นะครับใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องซีเรียสนะครับจะ burst หนึ่ง burst สองก็ใช้ได้หมด เพราะว่าพอเข้าไปเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะให้เราเลือกตัวละครแล้วก็จัดทีมอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้ากิจกรรมเลยดีกว่า ก็ตรงนี้นะครับ เราจะอยู่ในส่วนของการจับคู่นะครับ เมื่อเราจับคู่แล้วเนี่ยเขาจะทำการ sync นะครับ หรือว่าจับคู่ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่านี่คือเพื่อนๆที่เขากำลังเข้ามาแล้วนะครับ สามารถกดตอบรับได้จะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดรอนะครับ จะเป็นสีเทานะครับ ก็จะรอไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดเวลานะครับ ตัวเกมจะทำการสุ่มทีมให้ใหม่นะครับ ก็รอไปก่อนนะฮะ รอไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆ นะครับอ่ะมีคนกดมาอีกหนึ่งนะครับ ขาดอีกหนึ่งนะล่าสุดนะครับ อ่ากดแล้วนะครับ น่าจะบังคับกดหรือเปล่าอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของการจัดทีมนะครับ ว่าเราจะจัดทีมอย่างไรนะครับผมเลือกเป็นสกาเลตละกันนะครับ ผมเลือกเป็นสกาเลตเป็น burst สามนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมเรามี burst หนึ่งแล้วนะครับ burst สองจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ burst สาม burst สาม burst สามโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นวอลลุ่มก็น่าจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดตกลงไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับเขาจะกำ กำหนดไว้แค่ สี่สิบ นะครับเวลสี่สิบนะ แล้วก็ดูพลังด้วยนะแม้พันสอง พันสี่ สองพันหกนะครับ อ่า พันเจ็ด พันเก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากด ready ไปเลยแล้วกันนะครับ เราไปดูกันเลยว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับในเกมนะครับตอนตีบอสนะก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อแนะนำหรือว่ามีเทคนิคดีๆก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะฮะระหว่างรอเข้าเกมอ่ะตอนนี้นะครับก็เข้าเกมมาแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของบอสรถไฟนี่แหละนะครับแล้วก็เมาส์อันนี้คือเราจะต้องควบคุมเองนะครับควบคุมเองนะฮะ ควบคุมเองเดี๋ยวเราให้หน้าที่การยิงกระสุนนะครับเป็นอยู่ในส่วนของเอ่อ ตัวละครอื่นไปนะครับเราเป็นตัว damage นะครับเราต้องยิงในส่วนของเอ่อรถไฟให้เยอะที่สุดนะครับก็จริงๆแล้วตรงนี้ผมยังไม่ใช้ burst ก็ได้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะฮะถ้า burst หนึ่งนะครับไม่ใช้ skill นะครับ burst ต่อไปก็คือพวกเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ skill จะใช้ skill ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคำว่าทีมเวิร์กนิดนึงนะครับถึงจะสามารถใช้ skill ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยู่จออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงนะครับยิงไป โอเคครับผมกด ulti แล้วนะครับ ก็ใช้ skill ไปครับ ยิงไปครับก็ตอนนี้บอสก็เลือดอยู่ที่เจ็ดแล้วนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องใช้ยิงก่อน อย่าลืมนะครับอย่าหลงเมาส์ตัวเองนะครับตอนนี้ เราต้องช่วยกันยิงด้วยนะครับในส่วนของลูกระเบิดนะครับก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับยิงไปตามปกติที่เราเล่นสกัดกั้นเลยนะครับสบายๆอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าลิเตอร์ในการใช้ skill ไปแล้วนะครับล่าสุดแล้วก็เราทำการยิงบอสด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ยิงทันไหมโอเคทันครับผม reload พอดีนะครับ ก็ต้องกะระยะแล้วก็ดูเทคนิคแล้วก็ดู skill ของบอสนิดนึงนะครับว่าเขาจะใช้ skill นะครับเมื่อไหร่เราจะต้องสกัดจังหวะเขาเมื่อไหร่นะฮะ อ่ะผมก็ยิงต่อไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะ นะครับอย่าลืมนะครับอย่าหลงเมาส์ตัวเองนะคอยพยายามเอ่อขยับเมาส์ตัวเองไว้ตลอดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงเมาส์นะครับ เอาละนะครับ อันนี้ผมก็ skill ได้แล้วครับ skill ไปก่อนแล้วกัน นี่สกาเลตนะครับยิงไปจังหวะนี้ เพิ่มความเร็วในการโจมตีตอนนี้บอสเลือดอยู่ที่เลขสี่แล้วนะครับตอนนี้บอสเลือดเหลือที่สามแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมสกัดจังหวะบอสด้วยนะครับช่วยกันยิงก่อนที่บอสจะใช้ skill นะครับเพราะว่า skill เขาแรงมากๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เลือดเหลือสามแล้วนะครับ ยิงไปเลยละกัน โอเค อีกนิดนึงนะครับ ก็น่าจะชนะแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ที่เราทำได้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการ reload ก่อนโอ้ยช่วยกันยิงก่อน ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากถ้าเพื่อนๆเล่นกันทุกคนนะครับ ไม่ได้แบบว่าหายออกไปจากจอนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก นี่เราก็ใช้ ulti ไปเลยแล้วกัน นี่ก็ยิงเลย โอเค อ่า ระเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นสองแล้วนะครับ อ่ะ บอสทำการเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ หันหลังแตกไปแล้วนะครับ เหลือแต่ส่วนหน้านะครับ เป็นแค่หลอดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ช่วยกันยิงไปก่อน จังหวะนี้ นี่ผมก็จะ โอ้ ผมว่าจะ ผมว่าจะต้องช่วยเขายิงก่อน โอเค ทันปะเนี่ย เออเอาไม่ทันนะ เขาชักแม็กเหรอ ทำไมเขายิงไม่ทันกันวะ <laughs> นะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงก็น่าจะชนะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสกาเลตนะครับ มันเป็นตัวที่ปืนมันช้านะครับ reload ช้าก็เลยแบบทำให้เราใช้ skill ตัดบอสไม่ค่อยทันนะครับ ถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีกิโยตินนะครับ ผมแนะนำว่าใช้ได้เลยนะครับกิโยตินนี่คือแบบ the best มากเลยในการตีบอสนะครับ เราใช้ damage ทั้งหมดนะครับ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบหก damage นะครับ ก็เยอะพอสมควร อ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของเพชรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ อ่ะนะครับ เมื่อกี้นะครับผมได้ในส่วนของเพชรลูกแก้วสีแดงนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมน่าจะทำการโจมตีไปได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ถึงสามล้านหกแล้วก็หนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ไม่ได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับค่อยมาลงใหม่ แต่วันนี้นะครับผมลงได้อีกสองรอบนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็อย่าลืมลงด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่ามันมีของแจกค่อนข้างเยอะนะครับ พวกนี้แลกได้เลยสบายๆ วันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งแล้วอะนะครับ สบายๆนะครับ damage เราพุ่งๆกันอยู่แล้วนะ ก็วันนี้ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนที่มีเทคนิคอะไรดีๆก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับระบบ Co-op นะครับ แล้วก็แนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ใครที่มีกิโยตินนะครับ สามารถใช้ได้แน่นอนนะครับ ดีมากๆ เพราะว่าลูกกระสุนเขาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ